สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามา แยกกอนะครับ แยกกอต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นไม้ที่ โตเร็วนะครับ แล้วก็แตกกอเร็วมากนะครับ ตรงส่วนนี้คือ ผมได้ทำการแยกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูลักษณะ การอยู่เป็นกอของเขานะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ กระถางผมหมดนะครับ ผมก็เลยเอาต้นเศรษฐีเรือนนอกเนี่ย มาปลูกในตะกร้านะครับ ผ่านไป2เดือน แค่2เดือนเท่านั้นนะครับ มันแตกกอขึ้นมาเต็มตะกร้าเลยครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาแยกกอวันนี้นะครับ เพื่อที่จะปลูกในภาชนะอื่นๆนะครับ ซึ่งวิธีการแยกกอนะครับ จะเห็นว่าในนี้จะมีกออยู่
这次
หลายกอมากนะครับ
我真的睡着了。
เราก็แค่ดึงขึ้นมาเลย วัสดุปลูกที่ผมใช้ในนี้นะครับ จะเป็น ขุยมะพร้าวผสมกับมูลไส้เดือนนะครับ ได้มาแล้ว1กอนะครับ วิธีการแยก กอนี้ต้น ค่อนข้างเล็กนะ เราก็ใช้มือนี่นะครับ จิกบริเวณลำต้นนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้แล้วครับ แค่นี้เองครับ นี่ครับ ได้อีก1กอครับ ซึ่งลักษณะของกอของเขาเนี่ย เขาจะอยู่เป็นกระจุกนะครับ อยู่กันแน่นมากนะครับ เราก็ จับแล้วก็ ดูว่าตรงไหนที่มันพอที่จะ แยกกอออกได้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการ แยกกอแบบง่ายๆนะครับสำหรับต้น เศรษฐีเรือนนอกนะครับ โอเค เราไปดูผม ทำต่อเนื่องไปเลยครับ
这次我真的睡着了。
โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแยกกอไว้ จำนวนก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เยอะมากครับ ทีนี้ ผมจะปลูกในไหนนะครับ นี่ครับ เป็นภาชนะที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของ เป็นสวนแนวตั้งนะครับ ก็จะเป็นสวนเศรษฐีเรือนนอกแนวตั้งนะครับ อันนี้เป็นกระถางไซส์ขนาด 3 นิ้วนะครับ ซึ่งการแยกกอเมื่อกี้ ผมก็พยายามให้กอมัน ขนาดก็ balance กับต้นนะครับ พอสวยพอดีนะครับ เผื่อไว้ว่าในอนาคตเขาจะแตกกอขึ้นมามากกว่านี้นะครับ ถ้าถามว่าเมื่อกี้ ตอนที่ผมแยกกอเนี่ย มีกอไหนที่ใช้งานไม่ได้บ้างก็มีนะครับ แต่มีเป็นส่วนน้อยนะ พวกนี้นะครับ พวกนี้จริงๆก็จริงๆใช้ได้นะ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมมีเยอะมากเลยครับ พวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันติดรากมาด้วย เดี๋ยวในกระถาง ถ้าเกิดเราไม่พอก็แค่จับ พวกนี้ที่มันขาดที่มันหลุดออกจากกอเนี่ย จับรวมกันแล้วก็ปลูกลงไปในกระถางเดียวได้นะครับ
这次我真的睡着了。
ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัสดุปลูก ที่ผมใช้นะครับ ในการปลูกต้นเศรษฐีเรือนนอกในวันนี้นะครับ จะมี ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกับ แกลบดิบนะครับ ในอัตราส่วน 2:2 นะครับ แล้วก็มีดินอีก1ส่วน แล้วก็มีมูลไส้เดือนอีก1ส่วนนะครับ โอเค นี่คือลักษณะ นะครับ เก็บความชื้นได้ดีครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการปลูก ของผมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือปลูกนะครับ กอไหนที่มีรากติดมาเยอะนะครับ อย่างเช่นกอเนี่ย เราสามารถใช้กรรไกรนะครับ ตัดแต่งรากได้นะครับ ตัดแต่งออกสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ แบบนี้ครับ ให้เหลือสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเมื่อกี้รากเขาเยอะเกินเนี่ย พอเรา ปลูกไปเนี่ย มันจะเต็มกระถางพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดแต่งรากนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปปลูกให้ดูเลยนะครับ วิธีการปลูกครับ เราก็ใส่วัสดุปลูกลงไป สักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ ปักต้นลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เห็นไหม นะครับ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไป รอบๆนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นเราใช้นิ้วมือเรานะครับ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ จุกลงไปนะครับ
这次
อัดลงไป
我真的睡着了。
เราใช้นิ้ว4นิ้วนะครับ อัดลงไปนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการตบให้ดินแน่นนะครับพอเราอัดลงไป รอบนึงปุ๊บ เราจะเติม วัสดุปลูก ให้เต็ม อีกทีหนึ่งก็เสร็จสิ้นแล้วครับแค่นี้เองครับ โอเคเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งแล้วกัน อย่างต้นนี้ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ เราอาจจะตัดแต่งราก สักนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้ดีกว่านะครับ จะได้มองเห็นนะครับ ใส่วัสดุปลูกลงไปก่อนอันนี้ค่อนข้างที่จะปลูกยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นกระถางที่เราติดไว้กับแผงนี้แล้วนะครับ มันจะลำบากนิดนึง ก็วางลงไปนะครับ โอเคจากนั้นก็ ใส่วัสดุปลูก ลงไป จากนั้น ทำแบบนี้ครับแล้วก็ จุกลงไป ทีเดียวครั้งเดียวนะครับ มันจะไม่แน่นมากแล้วก็จะไม่หลวมมากนะครับ เสร็จแล้วครับ ดูอีกต้นหนึ่ง อีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้รากค่อนข้างยาวนะครับถ้าเรามาเทียบกับกระถางแล้วเนี่ย ยาวเท่ากับกระถางเลยนะครับตัดทิ้งครับ
这次
ไม่ต้องไปกลัว
我真的睡着了。
นี่ ตัดจนด้วนเลยครับเนี่ย ต่อไปปลูกครับ มองเห็นนะโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ดิน โอเค
这次我真的睡着了。这次我真的睡着了。
โอเคครับ ผมก็ได้ทำการ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสวนแนวตั้ง ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการรดน้ำนะครับ แล้วก็เราควรจะ นำไปเก็บหรือว่านำไปเลี้ยง บริเวณที่ ให้แสง ที่ค่อนข้างร่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำไปวางในสถานที่ที่แดดจัดเนี่ย เดี๋ยวใบก็จะไหม้นะครับพืชชนิดนี้ชอบแสงแดด น้อยนะครับคือชอบอยู่ในที่ร่มลำไรนะครับ โอเค ก็ ลักษณะที่ได้มานะครับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีการแตกกอเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเต็มพื้นที่แล้วก็จะแน่นนะครับมันก็จะ ค่อยๆสวยขึ้นนะครับในการปลูกพืชเนี่ย เราต้องใช้ความอดทนนิดนึงต้องใช้เวลานะครับเราจะปลูกเขาแล้วก็ให้เขา สวยขึ้นมาเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราต้องใช้เวลาให้เขาได้ฟื้นตัวขึ้นมาสักนิดนึงนะครับให้เขาได้แตกกอเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ